คันนี้เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย ไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง ไม่มีแน่นอน
ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย
จ๊ะเอ๋ TOYOTA ALTIS 1.8 HYBRID ตัว Mid คันนี้ ราคาห้างป้ายแดงอยู่ที่ 989,000 บาท แต่ของเราเพียงแค่ 599,000 บาท ประหยัดไปถึง 400,000 เลยนะครับทุกคน ผมมาไฮบ้าแต่คันนี้ไฮบริดสัญลักษณ์อยู่ทางแก้มข้างตรงนี้เลย หน้าไฟเป็นโปรเจคเตอร์ LED มีสัญลักษณ์ไฮบริดแถบสีฟ้ามาดูตัวเครื่องกัน เปิดไม่ได้ โอเคหยอก เครื่องเดิมๆ สวยๆ ใหม่กริบ รถก็ใหม่ เครื่องก็ใหม่ เครื่องเดิมแท้ๆเลยจากโรงงานนะฮะ น็อตยังเป็นของเดิมจากโรงงานอยู่ สติกเกอร์ยังติดอยู่สภาพแทบจะ 100%นะ กระโปรงเดิมด้วย ดูเครื่องได้ 2 พลังงานเลย ทั้งพลังงานไฟฟ้า และพลังงานเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 นะครับ นี่สวยๆ ไปดูทางด้านตัวล้อกันบ้างทุกคนนะฮะ ล้อสวยๆ แบบนี้ใหม่ๆ ยางปี 24 ขอบ 16 ซิ่งซิ่งเบรกด้านในมีระบบ ABS ด้วย ไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านกระจกแล้วเรียบร้อย ไม่ใช่แก้มข้างเหมือนตัวเก่า มาดูตัวเปิดเป็นโครเมียมทั้ง 4 ด้านเลย 4 ประตูมาดูด้านหลังกันบ้าง นี่มีเซ็นเซอร์ 2 จุดด้านล่างตรงนี้ นี่เลยนะ ไฟท้ายเป็น LED แล้วเรียบร้อย มาดูด้านในกัน แวะตรงนี้นิดนึง กล้องมองหลังมีให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลย ดูด้านในกว้างๆแบบนี้ อุปกรณ์เปลี่ยนยางมีให้ไหมมีให้แล้วเรียบร้อยสำหรับผู้หญิงที่ขับรถ ขับเองหาแฟนสักคนเปลี่ยนยางให้แค่นั้นเลยที่เหลือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะมีอุปกรณ์เปลี่ยนยางให้แบบนี้ยางอะไหล่มีให้เรียบร้อย แล้วเรามาดูตรงฟิล์มรถกัน มืดๆแบบนี้อยากเห็นด้านในกันใช่ไหมไปดูกัน ด้านในพวงมาลัย multifunction ที่เห็นฟิล์มมืดๆด้านนอก ด้านในเข้ามาสว่างจ้านะฮะเกียร์ออโต้มีระบบเบรกโฮมาให้เรียบร้อยแบบนี้ เครื่องเล่น DVD สามารถเชื่อมบลูทูธได้เหมือนกัน หน้าจอสว่างๆ ปรับกลางคืนกลางวันได้ มีแอร์แบ็ก7ใบเลย ความปลอดภัยรับรองว่าดีเยี่ยม นี่กล้องบันทึกเหตุการณ์มีให้แล้วเรียบร้อย ด้านหลังนั่งได้ถึง 3-4 คน สบายๆ แอร์ข้างหลังมีให้แล้วแยกโซนแบบนี้ ด้านหลังเหงื่อไม่แตกแน่นอน มีที่วางแก้วให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะครับไฮบริดคันนี้ไมล์น้อย100ฟังก์ชันนะฮะ คันนี้ออกรถเพียงแค่0บาท ราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 989,000 แต่ร้านเราขายเพียง 599,000 คุณพี่สนใจออกรถ0บาทไปเลยนะครับ คันนี้ผมจัดให้เลยแจ่มๆ ประกันโครงสร้างประกันเครื่องเกียร์ให้ บอกเลยว่ามีบริการเหตุฉุกเฉิน 24 บนท้องถนนให้ด้วย คุณพี่นั่งรอสวยๆหล่อๆแจหายน้ำมันหมด เครื่องเสียสตาร์ทไม่ติด เรามีรถสไลด์ไปรับถึงคุณพี่เลยนะ นั่งรอสวยๆหล่อๆได้เลย คันนี้ก่อนออกรถเรามีบริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบแอร์ระบบไฟระบบเครื่องเสียงให้ใหม่ คุณพี่บอกเลยว่ากริบกริบรถเราคุณภาพอยู่แล้วนะ มั่นใจได้ ถ้าสนใจติดต่อด้านล่างหรือ inbox ได้เลย เซลล์คิม ยินดีให้บริการ บ๊ายบาย